มา มา สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ใน ก็เป็นที่เก่าเลยนะ แต่ผมยังตามหาไอ้บุญน้อยไม่เจอนะ ผมก็เลยมาคนเดียวก็คือวันนี้ที่ผมจะมาก็คือบ้านไอ้จอมขมังเวทนะ เพราะว่าผมปล่อยมาหลายวันละไอ้บุญน้อยก็หาไม่เจอนะ ผมก็เลยมาเองเลย เพราะว่าเดี๋ยว แบบ มันคิดว่าผมกลัวนะ กลัวแบบว่า เพราะว่ารอบที่แล้วผมโดนมันรุมประมาณ3-1นะ มันคงคิดว่าผมไปกลัวพวกมัน แต่จริง ๆ แล้วอะ <coughs> ไม่เลยสักนิดทุกคน แล้วก็ตอนนี้ ผมก็เข้ามาคนเดียวนะ แล้วก็วันนี้ผมจะกลับมาดูเหมือนเดิมนะ กลับมาไม่รู้ว่าถ้าวันนี้คือถ้าผมจัดการใครได้ผมไม่ปล่อยแน่นอน ถ้าใครหลุดมาให้ผมจัดการนะ ผมไม่ปล่อยแน่นอนทุกคน เพราะว่า พวกเนี้ยมันได้ใจละที่ผมมาหามันบ่อยๆนะทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะทุกคน ผมก็เข้ามาด้านในนี้ละ หลังแรกนี้ เราปล่อยผ่านเลยดีกว่า เรา รีบเดินทางไปหลังที่สองเลยเนาะ มีมอเตอร์ไซค์ด้วย รถใครวะเนี่ย ไม่รู้นะมอเตอร์ไซค์ใครนะ ต้นไม้ที่นี่ผมบอกเลยนะว่าต้นโคตรใหญ่ทุกคนดูดิ นี่คือต้นไม้ที่เขาปลูกกันนะ แบบมันเป็นแนวเลยนะเขาปลูกน่าจะปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนี่ก็ ใหญ่ขนาดนี้นี่ไม่ต่ำกว่า20 ปีได้นะ แค่ต้นไม้นะที่เขาปลูกนะ แล้วก็นี่แค่ต้นไม้นะทุกคนเราไม่รวมถึงวัดที่เขาสร้างนะว่าประมาณกี่ปี มีเสียงเหมือนคนทำไร่เลยนะ โอ้ดูบรรยากาศข้างในนี้ดิ ยุงเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมถือไม้เข้าไปดีกว่า มาคนเดียวนี่ก็เป็นเวลาช่วงเช้าเลยนะก็เป็น9 โมงเกือบจะ10 โมงแล้ว แต่ก็ยังมี เนี่ยเราสังเกตได้เลยนะว่า มีรอยเท้าพวกมันยังเดินอยู่เลย โอ้ไม้เต็มเลยว่ะ ผมว่าอยู่ในรูเปล่า เฮ้ย ได้ยินเปล่า มึงอยู่ในรูไหม อยู่เปล่า เสียงยังสะเทือนอยู่นะ เสียงอยู่ด้านในแบบจะ ดูดิ เสียงยังงอเนี่ย ไม่น่าอยู่ ประตูตรงนี้คือเปิดยังไม่ได้นะ ไม่ใช่แอบอยู่ในห้องนี้นี่ ต้องระวังด้านบนเหมือนกันนะเนี่ย พวกมันไปไหนกันวะ ปกตินี่คือต้องมีคนสักคนหนึ่งอะ นี่คือไม่มีใครเลยเหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยวอ้อมไปดูด้านล่างกันดีกว่าปะ
ไปแล้วเหรอ ยืนอยู่คนเดียว
อ๋อ มึงนี่เอง ไอตัวที่บาดเจ็บทุกคน ไอตัวที่โดนไอบุญน้อยจัดการนะ มึงมากับใครวันนี้ ฮะ
มาแล้วเหรอ
ก็กูมาแล้วไงเนี่ย มึงจะเอาไง โอ้ ดู ดู คือกูต้องกลัวด้วยเหรอ มึงตีเหล็กให้กูดูอะ ฮะ กระจกแตก อุ้ย กระเป๋าหลุด ใช่ไหม แต่พูดถึงที่นี่ พวกมันน่าจะทำลายข้าวของไปเยอะเลยนะ เออ มึงระวัง เออ เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะตีกระจกนะ ต้องขออภัยด้วยทุกคน เพราะว่าผมจะตีมันแต่พลาดไปโดนกระจก เออ มา กระจกนี่โดนไปหลายบานเหมือนกันนะตรงนี้ มา มึงอยู่ไหน ประตูนี้เหมือนเป็นประตูเลื่อนเลยเหรอ เออว่ะ เปิดไหม ว่ามันอยู่ตรงมุมว่ะ มา มา เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยไปดิ ผมตีจนไม้ผมหักหมดเลยนะ มันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว แป๊บนึง ดูก่อนดูก่อน ไม่ใช่พวกมันมานี่จบเลยนะ ผมรู้แล้วถ้า ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมจะ เอาร่างมันลงไปด้านล่างดีกว่า นะ ผมก็ขอ อนุญาตตั้งกล้องตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าขาตั้งกล้องนี่คือ มันต้องพิงอย่างเดียวนะทุกคนต้องขออภัยจริงๆนะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไปอุ้มร่างมันหย่อนลงไปด้านล่างก่อนนะ นี่ได้อยู่เนาะ ก็น่าจะเห็นอยู่นะทุกคน โอ้โห แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมขอลองไป จังเลยเพราะว่าแบบนึง ไม่มีเพื่อนมันด้านในนี่จบเลยนะ ทุกคน ผมเพิ่งจะรู้นะ เดี๋ยวผมเอากล้องมาให้ทุกคนดูนะ แต่มันต้องเปิดแฟลชเข้ามานะ คือ ผมแปลกใจมากตอนแรกใช่ไหม ผมก็คิดว่า ห้องโถงมันมีแค่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ทุกคนดู นี่นะทุกคนก็จะเปิดแฟลชเดี๋ยวลงให้ทุกคนดูเลย คือผม ไม่รู้เลยนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยเข้าไปด้วยแหละ นะ เรียบร้อยนะ ดูด้านในนี่ นี่ที่ตอนแรกใช่ไหมผมคิดว่ามันมีห้องสี่เหลี่ยมแต่ จริงๆแล้วโอ้มีด้านในนี่แล้วก็ ค้างคาวประมาณกี่ตัววะเนี่ย โอ้ขี้ค้างคาวเต็มเลยนี่ แต่หนึ่งนะพูดถึง ก็มีประมาณ1 2 6 7 9ตัวนะ นี่เลย ก็มีประมาณด้วยนะ เรียบร้อยเดี๋ยว ผมจะ เก็บร่างลูกน้องมันไว้ตรงนี้แล้วกันนะ จบไปหนึ่ง แต่ต้องระวังไม่จะขึ้นไปมันร้อนแต่มันบอกว่านะ เสียงมันสะท้อนอะ แต่มันบอกผมว่ามันอยู่คนเดียวนะ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แบบนี้ แป๊บนึงนะทุกคน โอ้ช่องมันลงช่องลงนี่แคบมากเลยนะ แต่นั่นแหละเดี๋ยว ปล่อยร่างลูกน้องมันแล้ว เดี๋ยว เรียบร้อยไปหนึ่งโอ้เมื่อกี้ผมฟาดไปหลายทีนะ กลางหัวเลย มันจะ แย่ผมบอกได้เลยแย่ ตอนแรกมันจะฟาดผมมันแอบตรงประตูไง แต่ผมดันเห็นก่อน จบไปดิมึง จบไปอีกหนึ่งนะ ผมจะลองเรียกลูกพี่มันดูนะ เฮ้ย ถ้ามึงอยู่แถวนี้มึงออกมาได้เลยนะ ลูกน้องมึงโดนกูจัดการไปแล้ว มาช่วยลูกน้องมึงไวๆเลย มาช่วยให้ไวนะ แต่พูดถึงห้องโถงด้านในนี่ แปลกอยู่นะลึกลับอยู่นะแต่ทำไม ผมไม่เข้าใจนะทุกคนว่าทำไมวัดที่นี่มัน มีอะไรแปลกๆเยอะจัง ก็มีทั้งห้องโถงนั่น แล้วก็ห้องโถงตรงนี้อีกนะ นี่ก็เป็นห้องโถงนะแต่แค่ ฝนมันตกแล้วก็ด้านในมีน้ำนะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นห้องโถงเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามีใครแอบเปล่าแต่ผมไม่กล้าลงไปดูนะ เพราะเราไม่รู้ไงว่าในน้ำนี่มันมีอะไรบ้างแต่ที่รู้นี่ กบ ที่เปิดไฟนะ แต่ว่า มันคล้ายๆห้องโถงฝั่งนู้นเลยนะ เนาะมันคล้ายๆกันนะ แต่ ผมไม่เข้าใจนะทำไม วัดเขาต้องการอะไรนะถึงได้สร้าง กุฏิหรือว่าศาลาแบบนี้แล้วก็มีห้องโถงด้านล่างเอาไว้เก็บอะไรอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆทุกคน งั้นเดี๋ยว แป๊บนึงนะปิดแฟลชไปละ จบไปอีกหนึ่งนะโอ้โหแต่พูดถึงนี่ไวเหมือนกันนะเพราะว่าจังหวะที่มันจะฟาดผมใช่ไหม ผม ก็จริงไหมล่ะทุกคนแบบกล้องผมใช่มันวางไม่ได้นะผมต้องทิ้งกล้องแล้วก็จัดการ ก็คือเด็ดขาดไปเลยนะไม่งั้นนี่เราสู้มันไม่ไหวถือกล้องข้างหนึ่งผมรู้แล้วทำไมรอบที่แล้วผมสู้มันไม่ไหว3-1เพราะว่า อีกมือหนึ่งผมก็ถือกล้องอีกมือหนึ่งผมก็คอยสู้กับมันนะถึงว่าเลยแบบไม่ไหวเลยสักนิดเดียวนะ ก็นี่แหละ เดี๋ยว เหลืออีกลูกน้องมันอีก2คนแล้วก็ลูกพี่มันนะแต่ไอตัวเนี้ยตัวป่วนเลยตัวที่ผมจัดการไปวันนี้นะตัวป่วนเลยตัวเนี้ย ว่าลูกพี่มันสักยันต์ให้คนแรกก็คือเหมือนจะเป็น หัวหน้าหรือว่าเป็น พี่ใหญ่สุดใน พี่ใหญ่สุดของไอ้3ตัวนั้นเลยมั้ง ของพวกมัน3คนน่ะ มันน่าจะใหญ่สุดแต่จัดการไปละ คอยมาดูล่างนะแต่ลูกพี่มันนี่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่เมื่อกี้มันบอกว่าที่ผมได้ยินนะมันบอกว่าลูกพี่มันให้มัน เฝ้าหรือว่ามันอยู่คนเดียวนั่นเอง โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ คงไม่มีอะไรแล้วแหละก็ อาจจะมีประมาณนี้นะ โอ้ ประมาณนี้เลยทุกคน โอเคงั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ